มาแชทวันนี้ฮะ มาเปิด Iuno ตัวละครมามาสองสามวันแล้ว ผมจำไม่ได้มามากี่วันแต่ว่าไม่ได้เล่นเลยนะแล้วในเรื่องใหม่ก็มาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นต้องจัดก่อนเล่น เดี๋ยวผมจำได้มันมีนี่ฮ่าฮ่า ขอบคุณมาก kuro game เฮียสิบโลวุฒสิบโลตัวละคร ล่าสุดเปิดออกัสตาตัวแรกไม่หลุด แต่กูเป็นบ้าอะไรไม่รู้ อยากลองวัดดวงไอเวนเนี่ยทีนี้เพชรกูเหลือแค่นี้เลย แต่ก็โอเคก็พอการันตี Iuno เออพอออกัสตาตัวที่สองแม่งหลุดเรทได้ออกัสตาผมขาว เหมือนเดิมมาแชทถ้าผมดวงดีก็อาจจะไป เอส หก แต่คงไม่มีอีกแล้วกูบอกเลยว่าไม่มีแน่ๆไอเศษหานี้ผมก็แลกได้สองตัวก็ได้แล้วสองตัวมันใช้เท่าไหร่วะเจ็ดร้อยยี่สิบ แพ็คใหม่ก็อู้เดี๋ยวนะ ผมคิดว่าแพ็คพวกนี้มันในนี่นะคิดว่ามันมาเขาเรียกว่าอะไรวะมา patch ต่อ patch ไอ้เหี้ยมันครึ่งหลังก็มานะโอเคดูทรงกูน่าได้เสียตังค์แต่คงไม่ใช่วันนี้ไว้ค่อยแล้วกันนะมีอะไรใหม่อีกไหม น่าจะแค่เปิด หวังอย่างเดียวตอนนี้หวังให้มันออกเร็วเพราะว่านะมันหลุดเรทสองหน้าสิบใช่ไหมสามสิบสามห้าสามหกต่อไปเป็นสี่หกก็ใกล้ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยมันก็ไม่เร็วแล้วยกเว้นเนี่ยอีกสิบสิบโลแล้วมาเลย ก็เดี๋ยวลองเปิดเรื่อยๆถ้าออกเร็วนะ ถ้าออกเร็ว นบ สี่หก ยังไม่ออก น่าจะลึกหมดเลยวะถ้าผมจะไม่ผิดออกัสตาไอตอนที่ตัวหลุดแล้วก็ตัวไม่หลุดก็น่าจะลึกเหมือนเหมือนกันไหมผมจำไม่ได้หรือออสตาออกไววะ ยังไม่ออกอีกเหรอเท่าไหร่วะ หกหก สิบโลหน้ามันออกกันแหละนะเล่นตัวเกินไปแล้ว การันตีไม่มีอะไรน่าลุ้น นะไม่มีอะไรน่าลุ้นเพราะฉะนั้น skip ไป ชวิง
自分を超え、始まりと終わりを迎え、未来を変えるその瞬間まで。
แดม สวยดีนะแต่ว่าไอฉากที่มันย้อนเวลาไอที่มันทหารตีกันนะเชื่อไหมผมคุ้นเหมือนเรื่องอะไรสักเรื่องเออแต่นึกไม่ออกเหมือนกันตัวเดียวตามคาด ที่อาวุธเพิ่งดวงดีไปด้วยดิออกัสตาแม่งเสือกออกสิบอันไม่สิบอันไม่ผิดเออเสือกออกสองอัน พร้อมกันภายในสิบโล เวนเนี่ยแต่ได้ข่าวว่า gauntlet อันอื่นก็ดีเหมือนกันใช่ไหมแบบว่าไม่ได้จำเป็นแต่ไอเชี่ยแต่มันสวยอะเด็กมันก็ต้องเปิดปะวะ โอ้โหอันนี้ไง โอ้ my god back to back holy shit ain't no way กูว่ากูมีดวงกับตู้จริงกันนะ <laughs> แม่งออกกันเดือดชิบหายเลย กูต้องมาเช็คประวัติแล้ว รู้สึกหลายอันติดกันแบบบ่อยมากเลยเว้ยนี่ดูดิ ใช่ back to back เลยเว้ยแชท ผม skip ไปเมื่อกี้เลยไม่รู้ว่าออกอันที่เท่าไหร่แต่ว่าสองอันออกแล้วก็ โอ้โหอ่ะรู้เลยไหม ตัวหน้ามันก็น่าเปิดไอ้เหี้ยเอ้ยเอาแล้วกู โอเค บิลพิตตี้เว้ย ถ้าออกไวสองตัว ภายในหมื่นเพชร กู all in เลย เดี๋ยวกูเติม แต่ไม่ใช่วันนี้ <laughs> วันนี้ไม่พร้อม เดี๋ยวกูเติมแล้วกู all in แล้วก็แลกสองตัว คลาสสิก เอส หก gut feeling ผมบอกมาไว้ผมจะได้ จริง พึ่งสิบโล อย่าพึ่งหมด อย่าพึ่งหมดหวัง ทอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยี่พึ่งยี่สิบโล โหลด เมื่อกี้โหลด เมื่อกี้โหลด โหลดก็เฮียโอเคสามสิบโล เริ่มแล้ว กูเริ่มไม่โอเค ไม่เป็นไรครบครบครบบิวพิตตี้ไว้แชทบิวพิตตี้บิวพิตตี้ เดี๋ยวมันก็ออก โอ้ my god เร็วเร็วแชทเร็วโหลดเท่าไหร่สามสิบไหมเอ้ยไม่ เมื่อกี้สามสิบอันนี้สี่สิบถ้าไม่หลุดเรทถ้าไม่หลุดเรทแล้วเบิ้ลกู all in เท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้ ลืม ผมลืมนับ โอ้ my god เร็วด้วย เร็วด้วยเฮียสามสิบกว่า
<laughs> この花をあげます。はい、笑って。
ซึม แล้วรู้เลยไหมที่ซึมกว่า
まれた新発見があるといいですね。
เฮียใกล้จะเต็มแล้ววาลีน่าโอ้โหมันออกไวอ่ะกูออยเลยก็ได้ถือว่าบิวพิตตี้ตัวหน้าอีกแล้ว กูครบ ได้กี่โลอ่ะ ได้แค่สามสิบโล ดูเหมือนจะไม่อยากออกให้เราอ่ะ เสียดายวะมีเพชรอีกไหมครับ kuro game เกมอโอ้ได้แล้วมาเนี่ย
巡る月相の中で私は自分自身をアンカーにする。
โอ้ my god จิโก้ฟิสิกส์เมื่อกี้มันอะไรกัน รู้สึกเหมือนกูเคยดูตีนแม่งไปแล้วรอบหนึ่งคำถามคือกูจะโดน YouTube แบนหรือเปล่าอันนี้คือคำถามหลักเลยเพราะว่านักกันอะไรตัวตัวเราไอชุดมันค่อนข้างดูโป๊เลย <laughs> แม่งไม่เซ็นเซอร์ด้วย ใช้ได้ใช้ได้ kuro game ทำดีฮะทำต่อไป อาวุธอาวุธ เออแต่อาวุธเราดวงดีนี่หว่าเอ๊ะโอเค ตัวละครกูไม่เอา เอส หก ก็ได้ ใช่คือผมชอบสีโทนนี้อยู่แล้วด้วย แล้วแบบ อือหือ my god bro แล้วก็มีอะไร มีตอนดูเอโคตอนดูเอโคแม่งนั่งบนไอ้นี่ด้วย ไอ้จานธนูมันเรียกว่าธนูด้วยแล้วก็แม่งโคตรอิชท่าเลย <laughs> ว่ามา basic attack สามสามรอบเติบเปิบ กระโดดทุ่ม
え
ไม่มีอะไรเหมือนตัวอื่น โหได้สองรอบเหรอ มันต่างกันยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะรอขอลองใหม่ เอาไม่ให้กูกดด้วย โอเค
三日月よ。満月ね。
E
私が月よ。はっ。
E E กดได้สองรอบ มีอะไรอีก E Space
楽しませることね。
โอ้เดี๋ยวนะ Attack with Moon Bow อ้าวยังไม่ได้อ่านเลยเวน ผมไม่รู้ต้อง stack เต็มหรือเปล่า แต่เดาว่าน่าจะใช่ แล้วกด E แล้ว Space Bar ใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
私を見な、行き先はすべて狩り場。
ไอเชี่ยนั่งเลยด้วย what the fuck อู้หู แต่วิ่งไม่ได้ ulti
月が満ちたわ。
Holy ตีน
運命は示した通り。
หลัง ulti กด Heavy Attack แล้วก็จะระเบิดหาอะไรก็ไม่รู้ ไม่ทราบเหมือนกัน น่าได้ buff ถ้าเดา
任せたわ。
ตัวดูไม่ค่อยซับซ้อนนะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่า rotation ที่ดีสุดเป็นไง เดี๋ยวไปหาคลิปดู แล้วเดี๋ยวลองเล่นทีมสองทีมอ่ะ เดี๋ยวเล่นทีม Iuno Augusta กับ Iuno ดี พี เอส
ニュアド・アストラ。
มา นับ เข้าปุ๊บ ทำไมกูกดเลขสองไม่ได้ โอเค
少し遊んであげる。
ปุ๊บ skill E
重ねな。
ulti
これが私の決意。
แล้วก็มุดไหมมุด มุด ตีสามรอบหนึ่ง
私を見なさい。
สอง สาม E E แล้วก็กดตีครั้ง
運命は
บูม
締め任せ
แล้ว swap ออก
たわ。征服を始める。手はずは整っている。
เหมือนกู fuck up ออกัสตาเป็นนิดนึง แต่ไม่เป็นไร
勝利の方向。無駄なあがきだ。これぞ王道の勝利。戦意を
damage แรงขึ้นไหม สองแสนโฮเลยเชิด
てみよ。
ผมจำได้ว่าทีมออกัสตาตอนไม่มี Iuno ผม damage burst ตอนติดคีแม่งแค่ เอ่อ แค่แสนต้นๆนะ
ご清聴ありがとう。あれ、美しいハーモニー。この詩をフィナーレに捧げよう。
แล้วก็ต้อง buff Aero damage ไหมปึ๊บ โอเค
華麗に
เดี๋ยวเหมือนกูจะ
優雅。
buff ผิดด้านหรือเปล่าเมื่อกี้
私に
เหมือนผมจะ
答えな
buff ผิดด้าน
たえなさい。
สองแสนตีสองแสน ตีอ๋อ
これくらい別に。
ห้าหมื่น สามหมื่น
矢の先を真実に、因果を覆すわ。
水のちぎりを告げる。楽しいじゃない。
ที่ damage ส่วนตัวเมื่อกี้ดูไม่แย่นะเอาจริงใช่ไหมผม
手を授け。
buff ผิดด้านวะเดี๋ยวดูก่อน
開演の時間だ。
ไอ้เหี้ยผิดด้านจริงบรา
少し遊んであげる。
กูไป buff ท่าแสงเฉยมันลมอยู่แล้วนี่หว่าผมลืม
いいじゃない。
เอาจริงผมว่ามันน่าตายแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงเนี่ย ulti
私に
ไม่ต้อง buff อะไรเหี้ย
答えなさい。
บูมไม่ตายโอเคกูรอเล่นไม่เป็นไรกูตีมนี่แหละไอ้เวน
美しいハー生意気ね。私を見なさい。
ปิ้ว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 สามดาวด้วยนี่กูเล่นแบบลิงลิงนะปั้นไม่ดีด้วยสามดาวเฉยแดมผิดคาดนะเอาจริงดูดีเลย
私が見届けるわ。
แม่งลอยน้ำได้จริงวะดีไหมแล้วถ้ายืนกับที่ไม่เสีย stamina ด้วยเสียงเดียววิ่งไม่ได้แต่เมื่อกี้มันเดี๋ยวนะมันวิ่งเหรออ๋อไอ้ยังวิ่งจริงโอเคเจ๋งวันนี้ Iuno เกลือเอ๊ะไม่เกลือโอเคกูล้อเล่นไม่เกลือ Iuno ไม่เกลือแต่ว่าไอ้ใช่แต่มันก็อาวุธอะไม่เกลือแต่ตัวละครแม่งเกลืออยู่นิดนึงเพราะว่าถ้านับตั้งแต่ออกัสตาออกัสตาลึกไม่หลุด rate แต่ตัวต่อไปหลุด rate แล้วก็ลึกและ Iuno ก็ลึกด้วยแต่ว่าตัวหลัง Iuno เนี่ยค่อนข้างออกไวแต่ว่าแม่งเอ้ยหลุด rate ไม่งั้นนะไม่งั้นดูทรงแล้วกูได้ เอสหกตัวที่สามโอเค whatever นะตีนสวยดี